이건 태야. Tell me, tell me now. Hey ya, hey ya, hey ya. 뜨겁게 떠오르는 해야. 별안건 홀린 그 순간.
This is me,
เฮ้ยทำไมซา เว
locking up.
มองหน้า
จจังอะ
คุณเหยียบคนรองเท้าคุณ เหยียบถึงบ้านฉันแล้ว
Fine. The white has been dyed red.
ทำอะไร
อร่อยไม่ผิด
เอาคุณหนูพี่ไปเก็บได้ไหม
ไม่ได้
เอาคุณหนูพี่เก็บได้ไหม
ไม่ได้อันนี้เจ้านายผมเก็บเขาไม่ได้อันนี้เจ้านายผมนะครับเขาจ้างงานผม
เอ๊
The stage is set.
เอ๊
โอ๊ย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 แหลก
นอนนอกบ้านไปเลย จะเข้าบ้านคุณจะเข้าบ้าน
ไม่ ไม่นะที่รักที่รักจะห้ามเราเข้าบ้านเหรอ
ออกไป
เฮ้ย
ออก
What is
ไม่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  ที่รักครับคุณหนูครับใจเย็นนะใจเย็นนะ
มาว่ายน้ำกันดีกว่ามา คุณหนูนี่มาคุณหนูมาว่ายน้ำกับเราดีกว่ามาดูสิ มาว่ายน้ำสิ
ทำไมมันแหลก
มาว่ายน้ำสิ ว่ายอะไรอ่ะนี่เขาว่ากันอย่างนี้นี่นี่
เฮ้ย
อ้วงอ้วง
ว่าอย่างนี้นี่
บูลลี่
นี่เห็นไหม
เขาบูลลี่
เย้อ้าว
เห็นไหมเขาว่ากันอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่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 
เอ้าเอ้า เอ้าคุณหนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหนูอ่ะ
คุณหนูคุณหนูจมน้ำเดี๋ยว
คอนเทนต์นะคะ
ฮะ
ว่ายน้ำหนีด้วย
เมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้เห็นแบบวันนี้ก็ร่างก็หายไปไหนมา
ขึ้นบกแป๊บเดียวเองจริง
อืมจริงๆผมจะไม่เห็นเลยนะว่าคุณหนูจมน้ำ
อย่างนี้เห็นไหม
เขาเดินหนีไปไหนแล้ววะ เขาจมน้ำแล้วเขาหนีไปเลยไปไหนแล้วเนี่ย
เขาอันน้อยใจชีวิต
อ๋ออยู่ข้างล่าง
ๆโอ้ยตกน้
ว่าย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 กูตกน้ำด้วย
ำเอ๊ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะล่วงลงมานะ
มีคนจะตกน้ำหนึ่งคน
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะล่วงลง ไหนๆก็ลงมาแล้ว
อยากเห็นอยากเห็น
ช่วยด้วยจ้าเอาฉันขึ้นไปด้วยเอาฉันขึ้นไปด้วย
อยากเห็นคุณหนูแบบ ไหนวะนั่นเอานี่สิมา
เฮ้ยทำไมเธอว่ายอยู่บนอากาศอะมีคนว่ายน้ำบนอากาศ
เห็นคนว่ายน้ำอยู่บนอากาศ
เห็นใช่ไหมพวกเขา คุณหนูเห็นใช่ไหมครับ
เห็น
เขาว่ายน้ำบนอากาศนะคะ
เห็นเหมือนกัน
เฮ้ยมันแปลกๆผมว่ามันแปลกๆอะ
โอ้ย เอากลับไปในน้ำแล้วเออ หาดี
แมงกะพรุนเกยตื้น แมงกะพรุนเกยตื้นครับคุณหนู
หาดี
โอ้ยเกมหลุด
ก็จะอ้าว
อ้าว
เขาขับเรือกันไปแล้วรอบริการด้วยรอด้วย
จะเอาไหมธุรกิจอะ100 ล้านน่ะเอาไหม ขี่ดีๆ
ก็น่าสนใจ ขี่ยังไง
Perfect wind to glide.
เอ้ยรอด้วยโอ้โห
แม่ง อยู่ที่เดิมเดี๋ยวไม่รู้อยู่ทำไมอยู่ที่เดิม
เราเราบริการอยู่ในน้ำอะคุณทิ้งเราอะ
เราไม่ได้ไปรับดิไปรับดิ
ไปไปรับไปรับ
ว่ามันนั่งได้กี่คนมันนั่งได้กี่คน
เร่งเครื่องทำไมอะ เร่งทำไมนี่ก็
โอ้ยเกินเกินเกิน
ด้วยชนด้วย
รอด้วย ขึ้นยังไง นั่งได้ไหมอะดูแล้วไม่น่านั่งได้กดย่อได้ปะย่อไม่ได้ด้วย
อ่าตรงกลางตรง ตรงกลางตรง อยู่ตรงกลาง
เอ้า
เอาเหี้ยเก็บ error ไอ้สัตว์เอ้า
<laughs> ผัดกันหลุด
เอาเอาไปซะแล้ว
ผัดกันหลุดเกมคนละทีสองที
ต่อไปใครหลุด
อาจจะเป็นภูเขาหลุด นั่งนั่งถ้าจะเมืองนั่งเร็วนั่งเร็วเดี๋ยวตกเรือนะ
เฮ้ยเห็นได้แปลกๆอ่ะ
อะไรแปลกๆอะไรแปลกๆบอกที
เห็นปะ อี คนไทยอยากรู้
คนไทยอยากรู้
ส่งรูปไปในแชทที่
ไหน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 
ไหน
ส่งรูปเกมแม่งขึ้น Resident Error บ่อยมากรู้เลยว่าเน็ตกากมากอะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะเรือหายไปไหนเอ๊ะ
เรือหายเรือหาย อันนี้ที่เขาที่มาของคำว่าชิบหายของแท้เลยครับ
เอ๊ะ เอ๊ะเรา
อุ้ยมันขึ้นว่ามีกล่องด้วยอะเธอตีกล่องให้เราเหรอ
โอ้ โอ้โอ้กระตุกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปล่าในอีเวนต์อ่ะ ไม่เกี่ยว
ขออนุญาตเก็บนะครับ
เอาโลก
thank you thank you
ขอจ้า รอด้วย
มีมอนมาแต่กูก็จะเก็บ
รอ
มีมอนมาแต่ก็จะเก็บ
รอด้วย
ใครไว้รอ
อุ้ย
อุ้ย เสียงอะไร
ไม่มีอะไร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 
เสียงเหมือนโอ้ ต้องมีคนตกเขาแน่นอน
พี่ซันนี่
ไม่ใช่
พี่ซันนี่แบบไอ้นี่ปะ
ผมแค่
ขาแตกปะ
สาวแต่ โดนมอนไล่กระทืบผมตกใจไปนิดนึง กดได้กด โอ้ยสักที
อ้าวมาช่วยไม่ทัน มา last shot ไม่ทันไม่นะ
นู่นน่ะยังมีอีกตัวหนึ่งอ่ะไปเลยลาจอดดินั่นน่ะตัวนั้นอ่ะ
แป๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหลกขี้หายเลย อันนี้เล่นซ่อนแอบหรืออะไร
โอ้ย
แอบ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 
โอ้ยปีก
แปลกๆเออนี่ก็ปีกใช้ยาก
ปีกทำไมมันใช้ยากอย่างวะ
โอ้ยหัวโขก
เขามาแอบมาเขามาแอบมาเร็ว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 
เขา
แป๊บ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 
อะไรวะเนี่ย
ต่อ
เขาแอบพุ่มไม้เหรอ
เกลียดอ่ะ
คือแบบ ฮะ แกขึ้นไปทำอะไรกัน ไปด้วยไปด้วยด้วยด้วย
เห็นด้วยเหรอคะ
ด้วยด้วยด้วย
เห็นด้วยเหรอคะ
จริงๆจริงๆไม่เห็นหรอกนะแต่แค่ผมทำทรง
ใช่ไหม
จริงๆไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เออตก
เอาโอ้ยโอ้ยล่วงโอ้ยล่วง
เอาเอา มีคนล่วง
โอ้ยค้างเลย ล่วงละค้างเลยเอา
เอา
เอาหลุดเอาหลุดเกม
เอาแล้ว <laughs> กูว่าแล้วคนต่อไปที่หลุดเป็นภูเขาจริงด้วย เอ้ยเอาเขาพายเรือหนีไปไหนไปด้วยที่รักเราด้วยค่ะเรารอด้วยค่ะเรารอด้วย เฮ้ยรอกูด้วย รอกูด้วย เอ้ย รอกูด้วย โอ้ยชนกูอีก อันนี้ก็เสิร์ฟถึงที่เกิน
ไก่
คลิปนี้มีสาระอะไรบ้างไม่มี
ไม่มีนะ
มีด้วยเหรอ
ไม่มีนะ
มีด้วยเหรอ
<laughs>
ที่จริงแล้วพี่ซันนี่ต้องขับเรือให้หนูนะไม่ได้หนูขับ
เออเออครับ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 ได้ได้ค่ะได้ค่ะคนสวยได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะมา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 
นั่นน่ะสิ
ว่าแต่คนสวยอยากไปตรงไหนจ๊ะ
อยากเนี่ยไปอวดรักกันคนนู้นอะไปอวดรัก
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ได้
ไป บอก
ไหนเขาอยู่ตรงไหนอะ
ระบบนางอิจฉาดีกว่า
เห็นไอชายเห็นไอชายเห็นไอชายยืนอยู่น่ะ
โอ้ยนี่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 เขาอยู่นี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 ่ดูดูดูหน้านางอิจฉาคนนั้นนะ
ไปไป อยู่นี่ พี่ไม่ได้
ทำอะไรกันอะ
จูจีกันอยู่จ้ะ
คุณจับเปล่าไปเดท
หา
เออไปเดทไปเดท
คุณจะเปล่าไปเดทกันอยู่อะ
เว้ย
เอ้ย
ตก
แล้วมีคนตกนะ
โอ้ยตก
เอ้ย
โอ้ยที่รักดูด้านข้างตีต้นไม้สวยเนาะ
ใช่สวยมาก
แต่ว่าแม้แต่บรรยากาศรอบข้างถึงจะสวยก็จริงแต่สวยไม่เท่าเธอเลยอ่ะ
จริง โอ้ย
อุ้ย
เขินน่ะพี่ฉันก็แต่ว่าปลอมที่ผ่านไอ้เหี้ย
ปลอมไหม
โอ้ย
<laughs> โอ้ยที่รักอย่าแรงไม่เราจริงใจกับที่รักอยู่แล้ว
แรง
ขอแก้
จริง วนกลับมาดู
เฮ้ยขาไปไหนแล้ว
คุณหนู
วนกลับมาดูอีกรอบ เอาเขาวาไปไหนอะ
คุณหนูช่วยผมด้วย
อุ้ยเขาเป็นคุณหนูแล้วอะเขาเป็นคุณหนูแล้วเราต้องไปหาเจ้านายของเราแล้วหรือเปล่า เขาไปนู่นแล้วว่าเขาไปนู่นแล้วว่าเราต้องไปตามไหมอะ
เป็นไอ้นี่เหรอ ออโรร่าเหรอ
เอาละ อย่าเลยอย่าพบฉันเนี่ยเหรอ
<laughs>
อย่าเลยอย่าพบฉัน
เห็นไหมตรง
คุณหนูครับคุณหนูครับกลับมาทำหน้าที่แล้วครับ
เขา พี่จ๋า พี่จ๋าคนสวยคนนั้นน่ะ
เด็กมาจากไหนวะเนี่ย
จ๋าคนสวยคนนั้นน่ะ
หืม
เอ๊ะ
คนไหนครับ
พี่จ๋าคนสวยคนนั้น
นี่มันเด็กที่ไหน
คนไหนคะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จ๋าคนสวย
กลับบ้านได้แล้วเอ็นคอ
โอ้พ่อมาตามวะนี่ลูก พ่อมาตามแล้วอ่ะ
กลับบ้าน
เขาไม่ ก่อนที่มันจะยาวกว่านี้ไร้สาระมาก
นั่นเลย
ไปไปเอาพี่แคนเอาพี่แคนกับคุณหนูมาปิดคลิปแล้ว เอาพี่แคนกับคุณหนูมาปิดคลิปสักทีเดี๋ยวคลิปมันยาวไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคลิปนี้แม่งไร้สาระชิบหายเลย ว่าที่รักสวยที่สุดแล้วจ้ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมวมนะคุณหนูใจเย็นคุณหนูใจเย็น
หยุดยิงได้ไหมขอร้อง
คุณหนูใจ
ว้ายสูงแค่นี้เองเหรอเนี่ยคุณหนู
อุ้ยแรงมาก
หืม
เอ้าอย่าเพิ่งตีกันใจเย็น
นี่เลยนี่
นี่ end credit เหรอนี่ end credit เหรอ
คนลานตรงนี้เป็นลานด้วยนี่นี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาเข้าไป คลิปนี้จบกี่โมง